สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวว่ารัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์มีแผนที่จะผลักดันให้ชาติพันธมิตรยุโรปซื้ออาวุธของสหรัฐอเมริกาให้กับยูเครนเพิ่มมากขึ้นก่อนการหารือแผนสันติภาพกับรัสเซียเพื่อยุติสงครามในยูเครนสัปดาห์นี้ ตามแผนหากมีสถานะที่เป็นทางการแล้วนั้นจะเสนอการรับรองความปลอดภัยแก่คณะผู้นำของยูเครนซึ่งกำลังกังวลว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจจะระงับการช่วยเหลือยูเครนซึ่งขณะนี้กองทัพยูเครนค่อยๆสูญเสียดินแดนจากการที่รัสเซียสู้รบอย่างดุเดือดในภูมิภาคทางตะวันออกของประเทศก่อนหน้านี้หลายประเทศในยุโรปซื้ออาวุธของสหรัฐอเมริกาให้กับยูเครนในช่วงรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนเจ้าหน้าที่ของสหรัฐรวมถึงอดีตนายพลเกษียณคีธ เคลล็อกผู้แทนพิเศษของโดนัลด์ทรัมป์ในประเด็นยูเครนและรัสเซียจะหารือเกี่ยวกับการซื้ออาวุธกับพันธมิตรในยุโรประหว่างการประชุมใหญ่ด้านความมั่นคงที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีในสัปดาห์นี้ผู้สื่อข่าวให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าแผนการดังกล่าวเป็นหนึ่งในหลายแนวคิดที่รัฐบาลสหรัฐนั้นกำลังหารือเพื่อให้มีการดำเนินการจัดส่งอาวุธจากสหรัฐอเมริกาให้ยูเครนต่อไปโดยไม่ต้องใช้เงินของสหรัฐจำนวนมากในการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 คีธ เคลล็อกปฏิเสธที่จะยืนยันแผนการดังกล่าวแต่กล่าวว่าสหรัฐชอบขายอาวุธที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาเสมอเพราะจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมีตัวเลือกอื่นอีกมากมายทุกอย่างอยู่ในมือตอนนี้พร้อมบอกว่าการส่งอาวุธที่อดีตประธานาธิบดีโจไบเดนอนุมัติไว้ก่อนหน้านี้ยังคงส่งไปยูเครนอย่างต่อเนื่องโดนัลด์ทรัมป์ให้คำมั่นระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐว่าจะตัดการช่วยเหลือทั้งหมดที่ให้กับยูเครนแต่ที่ปรึกษาบางคนของโดนัลด์ทรัมป์โต้แย้งว่าหลังจากรัฐบาลสหรัฐก็ควรสนับสนุนยูเครนในทางทหารต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีการเจรจาสันติภาพถูกเลื่อนออกไปจนถึงปลายปี 2568 ไบเดนอนุมัติงบช่วยเหลือความมั่นคงมูลค่ากว่า 65,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 2.2 ล้านล้านบาทให้แก่ยูเครนในช่วงดำรงตำแหน่งซึ่งรวมถึงเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงหลายเดือนสุดท้ายก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่ง เจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐมองว่าข้อตกลงซื้ออาวุธกับยุโรปเป็นทางออกที่เป็นไปได้ช่วยให้รัฐบาลสหรัฐสนับสนุนยูเครนต่อไปโดยไม่ต้องใช้เงินภาษีของประชาชนสหรัฐซึ่งมาร์ค รูเตอร์เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ก็กล่าวนะครับว่ายุโรปจะจ่ายเงินซื้ออาวุธจากสหรัฐให้กับยูเครนเพิ่มเติมเช่นกันแต่ยังไม่ชัดเจนว่าสหรัฐมีแผนจะขอให้ประเทศในยุโรปซื้ออาวุธของสหรัฐผ่านการทำสัญญาเชิงพาณิชย์หรือว่าซื้อโดยตรงจากคลังอาวุธของสหรัฐอเมริกาเองทั้งนี้สัญญาเชิงพาณิชย์บางฉบับต้องใช้เวลาหลายปีถึงจะเสร็จสมบูรณ์ ในขณะที่เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์กล่าวว่าตนก็ได้ติดต่อกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและเขาเชื่อว่าสหรัฐนั้นกำลังมีความคืบหน้าในการเจรจายุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนในขณะที่แหล่งข่าวในรัฐบาลของทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทำเนียบขาวหรือว่ารัฐบาลของรัสเซียนั้นก็บอกนะครับว่าที่ผ่านมาได้มีการจัดทำแผนสันติภาพเพื่อยุติการสู้รบอย่างเป็นทางการและจำเป็นต้องดำเนินการในประเด็นอื่นๆอีกหลายประเด็นก่อนที่จะมีการเจรจาระหว่างกัน ในขณะที่ฝั่งของรัสเซียนั้นก็ออกมายืนยันนะครับว่าการเจรจาในการยุติสงครามนั้นยูเครนไม่อาจจะสามารถต่อรองได้จากสิ่งที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้ยื่นเงื่อนไขก่อนหน้านี้เอาไว้แล้วโดยเฉพาะ4เงื่อนไขสำคัญนั่นก็คือว่ายูเครนจะต้องให้การรับรอง4แคว้นทั้งหมดหรือว่าดินแดนทั้งหมดที่รัสเซียยึดครองไปก่อนหน้านี้รวมถึงแคว้นไครเมียและจะต้องถอนทหารออกไปจากพื้นที่นะครับนอกจากนั้นยูเครนจะต้องไม่ทะเยอทะยานเข้าไปเป็นชาติสมาชิกนาโต้ต้องแก้รัฐธรรมนูญให้ประเทศนั้นเป็นกลางทางทหารนะครับและก็ที่สำคัญนั้นทางด้านฝั่งของยูเครนนั้นจะต้องมีการดำเนินการให้แคว้นลูฮานและก็โดเนตนั้นปกครองตัวเองหรือว่าเป็นรัฐอิสระได้ในอนาคตนะครับนั่นคือเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับก็คงจะต้องรอดูว่าทางด้านยุโรปนั้นเนี่ยจะถูกกดดันจากสหรัฐอเมริกาในการช่วยเหลือยูเครนโดยการซื้ออาวุธส่งมอบให้หรือไม่นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ช่องTHA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA internews ด้วยครับ